เดี๋ยวกันข้าวคั่ว
วิธีทำก้อยก้อยก้อยหอยเชอรี่นะคะ สาดใส่สาดใส่ไอ้มือกล้องเลยเนาะ
ไม่มันแห้งหมดเอามาใส่คือมันเปียกเดี๋ยวเอาทิ่มว่าวด้วยน้ำ
เนี่ย โอ้ย
ไปด้วยหญิงนำ
หอยโดยหญิงนอมค่ะเนี่ยค่ะ การทำอาหารสูตรใครสูตรมันนะคะ
ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ
บ่มีหอยใส่เขาเลย
<laughs> ไม่มีสูตรตายตัว
ไม่มีสูตรใส่ตัวนะคะ
เลยนะมาเปียกเบิด ยางมาเลยนะเปียกเบิด
ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไป
มาพึก มาพึกมาพึก
มะเพ็ดมะเพ็ดฮาวเด้อนี่มะเพ็ดฮาวต่ำนี่นะเนี่ย
อ้าเห็ดเลย กูสั่งขายได้
แม่แม่บ่ต้องเสือไอ้นี่แห้งแหละเพราะว่าเนี่ยเขาจะได้เสืออันนั้นนำบ่แม่อย่าอย่ามันเผ็ด
นี่กินเฮ็ดบ่ได้บ่
กินบ่ได้ดอกเผ็ดกินได้แต่พริกนี่แหละค่ะ
ซอสแซ่บ
นะฮะ นะฮะ
จำปลาแดกเงินปลาแดกจังหน่อย
นี่ค่ะ
ได้บ่
อืม แล้วก็จะไปเอาไหม
น้ำปลานะคะน้ำปลา
มันนั่งอย่างที่หันมาสมพร
สมพรนะน้ำปลาร้ามาด้วยสิน้ำปลา อันนี้ค่ะมือมือยำค่ะอันนี้
ถ่ายกินหอม
ไม่ใช่เอ่อมือหั่นผักนะคะ
เป็นพระเอกช่วย
นี่จ้ะ
ปลาร้าหมดหมดของว่าไม่มีแล้ว
ไอ้ใส่หน่อยได้
นี่นะ
มึงจะว่าด้วยกูยังโหดเลยมึง
เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้กำลังเดินเดินไปซื้อปลาร้าค่ะ
พอแล้ว
หมดแล้ว
ไว้
ยังเงินใส่นอนเดียวเอง
วิรัตนะคะถ้า คือว่าเขามีเท่าไหร่เขาใส่หมดเท่านั้นนะคะ อะไรก็ช่างค่ะ
เราจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นมัน เพราะเราจะกินอยู่
นี่ค่ะ อันนี้ก็เขย่าแล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปหน่อยนะคะ
เออคือฝากใส่แค่อันนี้แหม
บอกเลยร่างใส่แล้วเรื่อง
เออกระยาแล้วนะเดี๋ยวแบบจุ๊บปั๊บ เออได้นะครับ
เอาใส่มือหอมมันใส่หลัง
โอ้โหน้ำปลาร้านะคะอู้ตายแล้วใส่น้ำปลาร้าเยอะมากเลยค่ะ
นี่ไหมหั่นมะนาวอยู่นะ น้ำมาก่อนหอมหนังที่หลัง
เออมีมะนาวด้วย มีหอมแดงด้วยนะคะมีพริกสดซอยด้วย
เราจะมี
นี่ค่ะมีมะนาวด้วยโอ้ยขอโทษเลยอย่าเปรี้ยวด้วยอย่าเปรี้ยวครับ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
บ่มักบ่มักส้มบ่มักส้ม อันนี้เขาเรียกผงนัวนะคะใส่
ผงนัวมักไผ่มักมันมักลายใส่ลายมักหน่อยใส่หน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบ่ใส่กับบ่แซ่บค่ะอืม
ใส่ลายใส่ลายใส่หน่อยใส่หน่อย
จ้ะบ่ใส่กับบ่แซ่บเลยค่ะ นี่นะคะ คลุกคลุกโคเลโคเล
ขอโทษคน ขอโทษคนที่ไม่กินผงชูรสด้วยนะคะมึงกับว่า
ขอโทษขอโทษคนที่ไม่กินผงชูรสด้วยนะคะ แล้วก็โคเลโคเลเข้ากันนะคะโคเลเข้ากันค่ะโคเลเข้ากัน
อย่าดราม่านะคะกับว่าที่ละ อย่าดราม่าเรื่องไม่ใส่แมสนะคะกับว่าที่ละ
อย่าดราม่าเรื่องไม่ใส่แมสนะคะ
มึงไรกู
นี่ค่ะ ทำทำโดยเชฟอีเปิ่มนะคะอีเปิ่มค่ะชื่อ Facebook ชื่อ YouTube เขาอีเปิ่มค่ะอีเปิ่มอะไรคะมาอีเปิ่มอะไร
อีเปิมเหมือนยังว่าอีเปิม
อีอีเปิ่มก็ยังว่าอีเปิ่มนะคะ
สั่งได้นะสั่งได้บอกเขา
นี่ค่ะเป็นไงบ้างคะเชฟคะ เชฟบอกไม่เปรี้ยวนะโอ้โห
เออใช่ไหมเนี่ย
บอกมาให้เลย
อืม
กับเขากัน
แล้วค่ะโอ้ นี่ค่ะนี่ค่ะ
อืม
โอ้ผักหอมเนี่ยนะจะเป็นข้าวใส่
อืม นี่ค่ะ
เนาะ
เนี่ยโอ้นี่ใส่ปลาร้าไม่พอนะคะโอ้แต่ใส่น้ำปลาแทน
พอแล้วพอแล้วมันมันเป็น
เอาค่ะ สูตรไผสูตรมันเด้อสุมเจ้าเด้อบ่ว่ากันเนาะบ่มีการดรามุมดราม่านะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เฮ็ดกินแนวบ้านเฮาเนาะสิเป็นหยัง
สู้รถใส่อีก ใส่จังเบิดเลย
ใส่ไปโลดสุรสบ่มีหยังดอกเอ้ยค่อยกินสุรสตั้งแต่ น้อยยันคนใหญ่ปะนี้
แต่หมอยก็ยังไม่ปานนี้หมอย้ก็ดกกันแต่
เว ย ว่ายังงามปะนี้ เออข้าวคั่วป๊อบใส่ลงไปอึ๊บลงไป
มันบ่เผ็ด
เอาบ่เผ็ดก็ใส่แล้วเนาะเออเนี่ย แล้วแต่ สูตรใครสูตรมันแล้วแต่สิเฮ็ด
เอาย่า
โอ้ย เอาเทใหม่สิคะ เออด้านนู้นจะเทเทน้ำปลาร้าใส่แก้วนะคะโอเค
เอ้ย
เนี่ย นี่ค่ะบรรยากาศค่ะ มากินกับเพื่อนๆก็อย่างนี้นะคะนี่ค่ะ
ก่อนกินอยู่ในวัง
ค่ะ
คุณแม่ไม่ให้ออก
วังมัจฉา
เอาซิมแล้วบัดนี้นะ
อ่ะอีป้อมก็ยังว่าอีป้อมซิมสิ
อืม เสียงดังนะ
เอากระจื้อ YouTube เนาะ แงบ
พอดี
เป็นยังไงเฮ้ย
ของน้ำอีกด้วย
เอาอะไรเฮ้ย
ไม่อยากไม่กินเกลือ
ไม่
เอาไปกินหมดแล้ว
หมูบุตรบอกจำเออไม่เพื่อจะกินกับบีบเอานี่นะคะการทำสูตรไม่วันนี้มีนี่นะคะแล้วก็มีอย่างก่อนนี้
โอ้ กูเพชรมาม่ามาเลเซีย
อืมอันนี้นะคะแล้วก็ป่นประคมปลาเข่งค่ะนี่แหละค่ะผสมปมต้มพักนะฮะโอเค จบการแสดง โอเคนะคะ